สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับกอล์ฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ วันนี้มาในตัวกระบะ สี่ ประตูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ต้องบอกก่อนเลยเนาะตอนนี้กระบะ สี่ ประตูทั้งหมดที่ฟอร์ดผลิตอยู่นะ ตั้งแต่นี้ยันไปในอนาคตเนี่ยตอนนี้นะครับ มันจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับมีเฉพาะเกียร์ออโต้เลยนะ เกียร์ธรรมดาจะมีอยู่แต่ในตัวแคปนะครับ วันนี้เรามาดูกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้มาในรุ่น Wildtrak นะฮะมาในรุ่น Wildtrak ก็ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้โปรโมชั่นเนี่ยมีให้เลือกนะครับหลายแบบนะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ใช้เงินออกรถน้อยก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นโปรโมชั่นที่เป็นราคาพิเศษก็ได้นะครับ อย่างลูกค้าคนนี้เนาะราคาตัวรถ Wildtrak เนี่ยหนึ่งล้านนะครับแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีพิเศษวันนี้นะครับ เป็นตัวขาวมุกเนาะก็หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ลูกค้าเลือกซื้อในราคาพิเศษนะครับ ก็ราคารถจะเหลือแค่หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับสีขาวมุกเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าหมดแล้วก็หมดเลย ไม่มีอีกแล้วต่อไปนี้ Wildtrak จะมีเฉพาะสีขาวธรรมดาเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็โชคดีที่หารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ทันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ นี่นะครับเพจของเรานะครับ ความหล่อแบบสุดๆกำลังจะเริ่มเป็น limited ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับ วันนี้รถที่เรามารีวิวนะครับ จะเป็น Ford Ranger Wildtrak Wildtrak เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่ ขับสองเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยนะครับ จะมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร เป็น bi-turbo นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีด ตัวนั้นก็แรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ วันนี้เรามาในตัวขับสองนะครับ ราคาก็แจ้งไปแล้วนะ ราคาเต็ม ล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าก็เลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หรือจะฟรีแต่งก็ได้นะครับ หรือใครจะเลือกราคาพิเศษนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้นะครับ มันไม่ได้รวมกันนะ มันไม่ใช่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเดิมๆเลยนะครับ เอาแบบราคาตัวรถนะครับ เก้าเก้าเก้า เนาะ แต่คันนี้มันล้านเก้าพัน เพราะว่าเป็นสีขาวมุกดูสิ สวยงามมากเลยดูมุกของ Ford นะครับ สวยเลย นี่ เดี๋ยวปัดหน่อย อ่ะตัว Wildtrak ขับสองนะครับอันนี้คือหน้าตา standard เดิมๆเลยนะครับ Wildtrak ขับสองเนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับได้ไล่จากด้านบนเลยนะ กระจังหน้านะครับนี่กระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับมีความหล่อและความหรูในตัวเลยนะนะครับ ตัวกรอบเป็นสีเทากาไฟคาดกลางเป็นเทากาไฟครับรังผึ้งเป็นสีดำเงานะครับมันดูแบบหล่อมากๆนะครับ ตัว ขับสองไม่มีกล้องนะครับอ่าจะไม่มีกล้องนะจะเป็นตัว standard ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบนะครับของตัวรถมีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับ ไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกครับหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับ ด้านหน้านะครับก็ ชายกันชนจะเป็นสีเงิน มีห่วงลากครับนี่ห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบนี้ หล่อผมชอบกระจังหน้าตัวนี้ที่สุดเลยนะ นะครับแต่ด้วยความที่รถผมมาผมไป ต้องการไฟสูงนะมันก็เลยทำไม่ได้ครับเสียดายมากเลยสีกระจังหน้าตัวนี้สวยมากๆนะครับ อ่ะกระเถิบมาที่ด้านข้างครับ คิ้วล้อนะครับสำหรับตัว Ranger เนี่ยจะเป็นสีดำด้านหมดนะครับเป็นคิ้วล้อแนบที่ติดมาจากโรงงานนะ จะมีแค่ Stormtrak ตัวเดียวนะครับที่เป็นดำเงานะนอกนั้นจะเป็นดำด้านแบบนี้หมดเลยนะครับเป็นเหมือนผิวเปลือกส้มแบบนี้ ครับ ช่วงล่าง Wildtrak นะครับโช้คเป็น monotube เลยนะนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะเป็น monotube เลยระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็ ล้อเดิมโรงงานเป็นขนาดสิบแปดนิ้วสีเทากาไฟแบบนี้นะครับยางสเปคยางก็ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็เป็นยาง เอช ที เนาะเป็น ดอกเรียบนะครับก็พวกนี้ประหยัดน้ำมันเงียบนะครับวิ่งบนถนนดำได้ดีนะพวกนี้รีดน้ำได้ดีนะครับบางคนจะใช้แม็กตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนยางก็ได้จะไปใส่ เอ ที ก็ได้ใส่ อาร์ ที ก็ได้ขึ้นอยู่กับชอบนะครับ แก้ม นะครับ ก็ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับมีมีหนังสือคำว่าเทอร์โบอยู่ ตัวครอบกระจกเป็นเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเรา ปลดล็อกนะครับหรือเราเปิดประตูนะครับมันจะได้มองเห็นนะครับก่อนที่เราจะเหยียบสิ่งสกปรกขึ้นรถเนี่ยไฟมันจะสว่างอย่างนี้เดี๋ยวก๊อฟสาธิตให้ดู เห็นไหม นี่ เนี่ยอันนี้คือมันสว่างเนาะนะครับก็ยังเห็นเห็นไหมครับถ้ามืดๆมันก็จะเห็นชัดหน่อย นะ ราวนะครับตัวราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่ ตัวนี้ยึดโหนได้นะครับรับน้ำหนักได้นะครับขนาดวิ่งก็แปดสิบไม่เกินแปดสิบห้ากิโลนะครับที่เขาเคลมมาขนาดจอดนิ่งก็สองร้อยไม่เกินสองร้อยห้าสิบโลนะ คันนี้ใส่กันสาดแท้ครับ ใส่ตัวกันสาดแท้นะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้นะครับจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งได้ เบ้ารองมือนะครับติดเป็นแบบฟิล์มใสกันเล็บ เราไปโดนตัวรถกันเครื่องประดับเราไปถูตัวรถนะครับมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ก็ผมก็จะเขียนเป็นฟิล์มใส slash ดำอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกชอบแบบไหนก็แจ้งได้มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเปิดอย่างนี้ได้เลยนะไม่ต้องหยิบกุญแจมากดปลดล็อกหรืออะไรนะครับ นะ นี่ พวกนี้ผ้ายางแท้อยู่แล้วเนาะเก๊ะเป็นสองชั้น นะครับมีที่วางแก้วมาอยู่แล้ว นะ บันไดก็จะเป็นขอบเงินนะครับมันก็จะไป match กับตัว ราวหลังคานะครับแล้วก็จะไปเข้ากับ sport bar ข้างหลังนะครับมันก็จะดูหรูหรานะ sport bar ทรง Wildtrak ก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ เสาสั้นใส่ให้แล้วนะครับด้านบนนู่นเนาะ รถเราเข้าห้างก็เมตรเก้าสิบครับ นะครับปลอดภัยแน่นอน บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับมีมาไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ half แบบนี้เป็น แอล อี ดี นะครับก็ หรี่เบรกเป็น แอล อี ดี ตอนไฟถอยไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นหลอดไส้นะครับ ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่สามตัว Wildtrak เนี่ยจะมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับไขล็อกได้ มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์ Ranger สีดำเพิ่มเข้าไปกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ Wildtrak จะเป็นตัวเริ่มของตัวที่มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับเพราะต่ำกว่า Wildtrak ไม่มีเซ็นเซอร์เลยมีแต่กล้อง นะครับฝาท้ายพวกนี้ก็ เบา นะน้ำหนักจะเบานะครับนี่ เนาะเรียกว่าฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายแบบเอ่อ easy lift นะ อ่ะ ด้านหลังนะครับตัวนี้ยังมีปลั๊กไฟอยู่นะครับเป็น สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะปลั๊กไฟบ้านก็ต้องสตาร์ทรถในการใช้ ลื่นลื่น นะครับนี่ โทนภายในเป็นดำหมดเลย นะครับเป็นดำหมดเลย มีแอร์หลังนะครับมี ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้าน เนี่ย นี่ เอามาดูด้านหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขับไปส่งลูกค้าเนาะครับแต่ขับไม่ไกล ก็นี่ ตอนเราเติมน้ำมันนะครับเราใช้ปลดล็อกตรงนี้นะล็อกเดียวกับประตูเข้าไปปั๊มปลดล็อกนะครับดับเครื่องใส่เกียร์ P ปลดล็อกนะครับเติมน้ำมันได้ตัวนี้ก็เป็นชุดควบคุมกระจกนะครับเป็นกระจกออโต้หมดทุกตำแหน่งแล้วนะครับ มือเปิด เป็นแบบซ่อน เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางครับ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับเนี่ย พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ คุณผู้หญิงเนี่ยต่อให้ตัวเล็กนะครับหรือยังไงเนี่ยขับได้แน่นอนนะครับหรือซื้อไปให้แบบคุณพ่อคุณแม่ใช้อย่างเงี้ยครับผมว่าขับได้พวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบามันควบคุมง่ายครับมีความแม่นยำ push start มีที่วางแก้วนะครับ อันนี้เปิดไฟตัดหมอกนะ อันนี้บวกลบก็คือหรี่แสงจอเรือนไมล์นะครับกับจอกลางมันจะหรี่พร้อมกันนะ แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือปรับเรื่องของ ระดับไฟหน้านะครับ จอเรือนไมล์นะครับ แปดนิ้วนะครับนี่ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับด้านหลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับว่าสามารถต่อกล้องได้นะตัวนี้จ่ายไฟได้อย่างเดียวนะครับ จอกลางนะครับก็เป็น สิบสอง นิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay ไร้สายนะครับ ใช้กับแอป Ford Pass ได้นะครับสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกรถทำได้ทุกอย่างนะครับรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุจอ สิบสอง นิ้วเนี่ยสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับรุ่นนี้ Wireless Charge ด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C มีเกียร์อัตโนมัติ นะครับหก speed นะครับสามารถเล่น manual ได้ก็ใส่ตัว M แล้วกดบวกลบที่หัวเกียร์ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่มีโหมดการขับขี่สี่โหมดครับมีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับก็ ครอบคลุมทุกสถานการณ์ในการใช้นะครับพวกซองกุญแจก็ใส่ให้แล้วเนาะ รถคันนี้ Airbag เจ็ดใบนะครับก็มีตรงหัวเข่าคนขับด้วย นี่ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมี อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับทุกอย่างครบเนาะตอนนี้ก็เหมือนที่ก๊อฟแจ้งครับโปรโมชั่นก็เล้าๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับตอบช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดเร่งด่วนโทรมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ